มีอาการไวทองค่ะปวดหัวนอนไม่หลับพักผ่อนไม่พอมีอาการเหนื่อยลา้าทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยค่ะหงุดหงิดง่ายร้อนบูบวาบปวดตามกล้ามเนื้อปวดขาปวดหมดเลยค่ะทานนวัตกรรมวัฒนชีวาไป4ี่สัป,ปดาห์รู้สึกว่าอารมณ์เย็นขึ้น นอนหลับดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยโดยรวมดีขึ้นหมดเลยค่ะคือปลดล็อกทุกอย่างเลยไขมันหน้าท้องยุบลงยังเห็นได้ชัดเลยค่ะทั้งๆเมื่อก่อนนี้ออกกําลังกายแต่หน้าท้องก็ยังยังอยู่รู้สึกว่าเสื้อหลวงเข้ารูปเข้าทรงได้กระตือรือร้อนอยากไปออกกําลังกายเพราะว่าร่างกายเราไม่อ่อนล้าไม่อ่อนเพียเหมือนเมื่อก่อนนี้ค่ะแล้วก็กลับมาทํางานต่อทําให้ชีวิตมีความสุขมากค่ะดีใจมากเลย ย้อนไวัยไปถึง23ปีรู้สึกว่าดีมากเลยค่ะสดใสมากขึ้นผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะเซลทีพิคาตเพิ่มขึ้น11%ค่ะไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งและเชื้อไวรัสต่างๆ